สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Our History The Channel Shakespeare รายการที่ผมจะเล่าถึงบทละครเชคสเปียร์เรื่องต่างๆ ผมจะเล่าเรื่องย่อให้ฟัง พูดถึงว่าละครเรื่องนี้มันสนุกตรงไหน บอกเกร็ดชวนรู้ต่างๆในประวัติศาสตร์เกี่ยวกับละครด้วย วันนี้ถึงคิวของริชาร์ดที่สามแล้ว ละครเรื่องนี้นะครับเป็นภาคจบของจตุรภาคสงครามดอกกุหลาบ ถ้าจะฟังตอนนี้ให้สนุกจริงๆเนี่ยก็อยากจะแนะนำให้ไปหาตอนเฮนรี่ที่หกมาดูมาฟังกันก่อน แต่ถ้าเกิดขี้เกียจก็ไม่เป็นไรนะครับ จะมาเริ่มจากริชาร์ดที่สามคลิปนี้เลยก็ได้ เราจะเริ่มจากเรื่องย่อของละครก่อนก็แล้วกัน อย่างที่บอกริชาร์ดที่สามเนี่ยเป็นตอนจบของจตุรภาคสงครามดอกกุหลาบนะครับ ซึ่งเป็นการแย่งชิงบัลลังก์อังกฤษระหว่างสองตระกูลก็คือตระกูลยอร์กแล้วก็ตระกูลแลงแคสเตอร์ ภาคที่แล้วเนี่ยจบลงด้วยชัยชนะของตระกูลยอร์ก ยอร์กเนี่ยมีลูกชายอยู่ทั้งหมดสามคน ลูกคนโตก็คือเอ็ดเวิร์ด คนที่สองก็คือแคลเรนซ์ แล้วก็คนสุดท้องก็คือริชาร์ด แน่นอนว่าตามธรรมเนียมนะครับ คนที่จะขึ้นเป็นกษัตริย์ก็จะต้องเป็นพี่ชายคนโตก็คือเอ็ดเวิร์ด ซึ่งริชาร์ดเนี่ยก็ไม่พอใจมากๆ เขาก็เริ่มวางแผนหาวิธีที่ตัวเองจะแย่งชิงบัลลังก์แล้วก็เป็นกษัตริย์ให้ได้บ้าง อุปสรรคอันดับแรกแน่นอนว่าก็ต้องเป็นจอร์จนะครับ หรือว่าแคลเรนซ์ลูกชายคนที่สอง ริชาร์ดเนี่ยเขาก็ปล่อยข่าวลือนะครับใส่ไคลแคลเรนซ์ว่าวางแผนคิดคดคิดไม่ดีอยู่กับเอ็ดเวิร์ด เอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็เลยจับแคลเรนซ์เนี่ยขึ้นไปขังอยู่บนหอคอยลอนดอน ซึ่งเป็นสถานที่ที่ใช้ขังนักโทษเนี่ยมาตั้งแต่อดีตกาล ตอนนั้นเนี่ยริชาร์ดก็ส่งนักฆ่าสองคนเนี่ยขึ้นไปสังหารแคลเรนซ์ ขณะเดียวกันเนี่ยเอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็พอเริ่มใจเย็นๆลงเนี่ยอยากที่จะให้อภัยแคลเรนซ์เนี่ยก็เรียกขุนนางมาก็จะประกาศให้อภัยน้องชายแล้วริชาร์ดก็มาบอกว่าคลาเรนซ์ตอนนี้ตายไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็เสียใจมากเพราะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นต้นเหตุให้น้องชายตาย ร่างกายเนี่ยก็ไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้ว สุดท้ายก็เลยตรอมใจแล้วก็เสียตามน้องชายไปด้วย ทีนี้อุปสรรคลำดับถัดมาของริชาร์ดเนี่ยก็คือแม่ม่ายของเอ็ดเวิร์ดราชินีอลิซาเบธแล้วก็ลูกๆของหล่อน ตามกฎมนเทียนบาร์เนี่ยคนที่จะขึ้นเป็นกษัตริย์คนต่อไปได้ก็จะต้องเป็นลูกชายของเอ็ดเวิร์ดซึ่งก็ชื่อว่าเอ็ดเวิร์ดเหมือนกัน แต่เนื่องจากเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดเนี่ยยังอายุน้อยอยู่ริชาร์ดเนี่ยก็เลยขึ้นมาเป็นตำแหน่งเจ้าอารักขาเหมือนเป็นกษัตริย์ชั่วคราวที่คอยปกครองเมืองให้จนกว่าเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะอายุมากขึ้นมา ซึ่งราชินีอลิซาเบธเนี่ยตอนนั้นก็เริ่มไม่ไว้วางใจริชาร์ดแล้วก็เริ่มรู้แล้วว่ามันได้กลิ่นไม่ดี แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ริชาร์ดเนี่ยใช้ประโยชน์จากการที่ตัวราชินีอลิซาเบธเองเนี่ยก็มีศัตรูนะครับเป็นขุนนางคนอื่นๆในวังริชาร์ดเนี่ยใส่ร้ายทั้งสองฝ่าย ก่อนอื่นก็จับเอาคนใกล้ชิดราชินีอลิซาเบธเนี่ยไปประหารให้หมด จากนั้นเนี่ยก็ใส่ร้ายอีกฝ่ายหนึ่งด้วย แล้วก็กวาดล้างขั้วอำนาจเก่าจนหมดสิ้นเลย สุดท้ายเนี่ยก็ปล่อยข่าวลือว่าตัวเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดเนี่ยไม่ได้เป็นลูกในสมรสจริงๆ ระหว่างกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดกับราชินีอลิซาเบธนะครับไม่มีสิทธิ์ในพระราชวัง แล้วก็จับเอาเจ้าชายเนี่ยขึ้นไปขังอยู่บนหอคอยลอนดอน สุดท้ายก็ส่งนักฆ่าเนี่ยไปจัดการกับองค์ชาย แต่ทีนี้เนี่ยอลิซาเบธเนี่ยยังมีลูกสาวอยู่อีกคนหนึ่งซึ่งก็ชื่ออลิซาเบธเหมือนกัน อลิซาเบธคนแม่เนี่ยก็ติดต่อกับริชมอนด์ ริชมอนด์เนี่ยเหมือนกับเป็นทายาทคนสุดท้ายของตระกูลแลงแคสเตอร์ ก็คือตระกูลที่พ่ายแพ้ยอร์กไปตั้งแต่ภาคก่อน อลิซาเบธเนี่ยก็สัญญาว่าจะยกลูกสาวนะให้กับริชมอนด์ถ้าเกิดแบบยกกองทัพมาต่อสู้กับริชาร์ดได้ ตัวริชาร์ดเองเนี่ยก็อยากจะได้ เจ้าหญิงอลิซาเบธเนี่ยมาเป็นคู่ครองนะครับเพื่อให้แน่ใจว่าบัลลังก์ของตัวเองเนี่ยจะมั่นคงริชาร์ดเนี่ยก็พยายามกล่อมนะครับพยายามกล่อมราชินีอลิซาเบธเนี่ยให้ยกลูกสาวให้กับตัวเองนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยนางก็ไม่ค่อยยอมนะครับแต่ตอนหลังเนี่ยก็มีความแบบเริ่มใจอ่อนเริ่มใจอ่อนนิดนึงแต่สุดท้ายเนี่ยริชาร์ดก็จะต้องออกไปเผชิญหน้ากับริชมอนด์ในสนามรบคืนก่อนที่ริชาร์ดเนี่ยจะเริ่มรบเนี่ยก็จะมีเหมือนกับเป็นวิญญาณวิญญาณของคนที่ถูกเขาฆ่าหรือว่าเป็นต้นเหตุการณ์ตายเนี่ยริชาร์ดเป็นต้นเหตุการณ์ตายเนี่ยมาเข้าฝันมาหาทีละคนแล้วทุกคนก็สาปแช่งสาปแช่งสาปแช่งคำพูดตรงนี้ดังมาก despair and die นะครับจงสิ้นหวังแล้วก็ตายไปซะในทางกลับกันเนี่ยริชมอนด์เนี่ยคืนนั้นเนี่ยก็เห็นเหยื่อของริชาร์ดแต่ละคนเนี่ยมาสรรเสริญมาอวยชัยสู้เขานะสู้เขานะสู้เขานะแล้วก็แน่นอนเนี่ยพอถึงวันต่อสู้จริงๆเนี่ยริชาร์ดก็พ่ายแพ้ต่อริชมอนด์ในสนามรบริชมอนด์เนี่ยในตอนหลังก็ขึ้นครองราชย์นะครับแล้วก็แต่งงานกับเจ้าหญิงอลิซาเบธแล้วก็กลายเป็นกษัตริย์เฮนรี่ที่เจ็ดซึ่งเฮนรี่ที่เจ็ดอันนี้เป็นเกร็ดประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจเป็นกษัตริย์อังกฤษคนสุดท้ายที่แย่งชิงบัลลังก์ด้วยการต่อสู้ในสนามรบหลังจากนั้นเนี่ยกษัตริย์เนี่ยก็ไม่ได้มีหน้าที่มาทำสงครามมาแย่งชิงอะไรกันแบบนี้แล้วนะครับก็เป็นเกร็ดที่คิดว่าน่าสนใจดีทีนี้เราจะมารู้จักเกร็ดน่าสนใจจากละครเรื่องนี้บ้างริชาร์ดที่สามเนี่ยเป็นละครที่สำคัญมากๆสำหรับเชคสเปียร์เพราะว่าเป็นละครเรื่องแรกๆแล้วก็เป็นละครเรื่องแรกสุดของเขาเลยที่ดังก่อนหน้านั้นเนี่ยเชคสเปียร์ก็เป็นนักเขียนละครกึ่งๆ no name เขียนมาบ้างก็ดังบ้างไม่ดังบ้างอะไรแต่ว่าหลังจากจตุรภาคสงครามดอกกุหลาบเนี่ยนะครับพอจบที่ริชาร์ดที่สามเนี่ยคนก็หูชอบมากๆแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับเชคสเปียร์สุดๆเลยตัวกษัตริย์ริชาร์ดเนี่ยเป็นตัวร้ายที่ถ้าใช้คำพูดก็คือ love to hate คนอังกฤษรักที่จะเกลียดทางนึงก็เกลียดแต่อีกทางนึงก็คือสนุกที่ได้เห็นตัวร้ายตัวนี้เนี่ยโลดแล่นอยู่บนละครเวทีถ้าใช้ภาษาปัจจุบันเนี่ยเราจะเรียกริชาร์ดว่าเป็น anti hero ก็ได้แต่ก็น่าสนใจนะครับเชคสเปียร์เนี่ยดังจากบทละครเรื่องริชาร์ดที่สามก็จริงแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยแทบไม่กลับไปเขียนตัวละครแบบริชาร์ดอีกเลยมันก็จะมีคนเปรียบเทียบริชาร์ดที่สามเนี่ยกับตัวละครเชคสเปียร์ตัวอื่นๆใกล้เคียงสุดก็คือแม็กเบธเพราะว่าแม็กเบธเนี่ยก็แย่งชิงบัลลังก์เหมือนกันแต่ว่าแม็กเบธเนี่ยไม่ใช่คนฉลาดแบบริชาร์ดโลกของแม็กเบธเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยเวทมนต์คาถาเต็มไปหมดเลยอีกตัวที่ก็คล้ายๆกันก็คือยาโก้นะครับจากเรื่องโอเซลโลแต่ว่ายาโก้เนี่ยก็ไม่ใช่ตัวเอกของละครเรื่องนั้นเรื่องนั้นเนี่ยบทก็ต้องแบ่งๆกันไปกับตัวโอเซลโลตัวนางเอกตัวอะไรมันก็เลยไม่เหมือนกันซะทีเดียวในขณะที่ริชาร์ดเนี่ยเรียกว่าเป็น showrunner เป็นตัวเอกตัวเด่นตัวเดียวเลยของละครละครเรื่องนี้นะครับเปิดด้วยบทพูดที่ดังมากก็คือ Now is the winter of our discontent made glorious summer by this sun of York ฤดูหนาวแห่งความทุกข์ตรมของข้ามาถึงแล้วภายใต้ดวงอาทิตย์แห่งยอร์กอันสว่างไสวนี้ริชาร์ดเนี่ยกำลังพูดถึงพี่ชายตัวเองนะครับก็คือกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดที่ในที่สุดเนี่ยก็สามารถกำจัดศัตรูคู่แค้นอย่างตระกูลแลงแคสเตอร์แล้วก็ขึ้นครองบัลลังก์อังกฤษได้ตอนนั้นเนี่ยคนก็คาดหวังว่าประเทศอังกฤษเนี่ยหลังจากสู้รบสองตระกูลมานานก็จะได้สันติภาพมีความเจริญรุ่งเรืองสักทีแต่ว่าริชาร์ดเนี่ยนะครับไม่ชอบความสงบไม่ชอบสันติภาพคือเขาจะบอกว่าตั้งแต่ตัวเขาเกิดมาเนี่ยเขาก็เกิดมาอัปลักษณ์กว่าคนอื่นหลังค่อมไม่มีใครรักสิ่งเดียวที่ริชาร์ดทำได้ดีก็คือต่อสู้ในสนามรบเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าประเทศอังกฤษเนี่ยมีสันติภาพเนี่ยคนอย่างเขาเนี่ยก็จะไร้ความหมาย I in this weak piping time of peace have no delight to pass away the time unless to spy my shadow in the sun and descant on my own deformity ตัวข้านั้นในห้วงเวลาแห่งสันติภาพ ปราศจากความสุข ไร้ซึ่งความหมาย ได้แต่นั่งจ้องเงาเหงาเหงาและคร่ำครวญถึงความอัปลักษณ์ของตัวเอง ริชาร์ดเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่มักใหญ่ใฝ่สูง คือเขาไม่ได้อยากเป็นกษัตริย์จริงๆ และเขาก็ไม่ได้อิจฉาพี่ชายด้วย แต่ว่าแรงดลใจสำคัญที่สุดของเขาเนี่ยก็คือความอัปลักษณ์ คือการที่เขาว่ารู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยไม่สามารถอยู่ในสันติภาพได้ มีแต่สนามรบเท่านั้นที่จะเติมเต็มให้เขาสมบูรณ์ขึ้นมานะครับเขาก็เลยต้องเริ่มต้นวางแผนการสร้างความยุ่งเหยิงให้กับประเทศอังกฤษอีกครั้งริชาร์ดที่สามเนี่ยเป็นบทละครที่เริ่มต้นด้วยบทพูดของริชาร์ดแล้วก็จบลงด้วยบทพูดของริชาร์ดอีกบทหนึ่งที่ก็ดังมากๆเหมือนกัน ระหว่างนั้นเนี่ยริชาร์ดก็ค่อยๆกำจัดอุปสรรคของตัวเองนะครับวางแผนฆ่าคนไปทีละคน สุดท้ายเนี่ยแม้แต่มิตรสหายที่ร่วมวางแผนกันมาตั้งแต่ต้นเนี่ยริชาร์ดก็ฆ่าทิ้งไม่เหลือ ในฉากท้ายๆเนี่ยก่อนที่เขาจะออกไปรบในสนามเนี่ยริชาร์ดก็รำพึงว่า There is no creature loves me and if I die no soul will pity me Nay, wherefore should they, since that I myself find in myself no pity to myself ไม่มีใครรักข้า และเมื่อข้าตายไปก็จะไม่มีใครสงสารข้า ทำไมพวกเขาต้องสงสารด้วย ในเมื่อตัวข้าเองยังไร้ซึ่งความสงสารตัวเอง ริชาร์ดออกไปรบนะครับ สู้สุดใจแล้วก็พลัดตกจากหลังม้าลงมา ตอนนั้นเนี่ยริชาร์ดก็อยากจะสู้ต่อก็ต้องพยายามตะโกนหาม้าตัวอื่นมาเปลี่ยน ตะโกนคำพูดที่ดังมากก็คือ a horse my country for a horse เอาม้ามานะเอาประเทศของข้าไปเลย แต่ขอม้าหน่อยละกัน ประโยคนี้เป็นประโยคที่ก็ทั้งน่าขบขันแล้วก็น่าสมเพชนะครับก็คือแค่ม้าตัวเดียวเนี่ยจะเอาทั้งประเทศไปแลกแต่ว่ามันก็แสดงให้เห็นถึงตัวตนจริงๆของริชาร์ดที่ไม่ได้ต้องการอะไรเลยนะครับอยากที่จะต่อสู้ อยากที่จะมีชีวิตในสนามรบไป แล้วก็สุดท้ายคนแบบนี้เนี่ยก็สิ้นชีวิตตายในสนามรบเหมือนกันริชาร์ดเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นตัวละครของเชคสเปียร์ที่ไม่รักใครเลย ไม่มีความรักอย่างแท้จริง แม้แต่ความรักในตัวเองแบบยาโก้เนี่ยริชาร์ดก็ไม่มีนะครับริชาร์ดไม่ใช่คนที่รักตัวเอง หรือแม้แต่ความมักใหญ่ใฝ่สูงรักในอนาคตอย่างแม็กเบธเนี่ยเขาก็ไม่มีเหมือนกันนะครับริชาร์ดคือสัญลักษณ์ของสงครามแล้วก็การเข่นฆ่าอย่างแท้จริง ทีนี้ละครเรื่องนี้สนุกตรงไหน ในละครที่เต็มไปด้วยสงครามเต็มไปด้วยการฆ่ากันเนี่ยสำหรับผมสิ่งที่สนุกที่สุดก็คือผู้หญิง ผมคิดว่าละครเรื่องนี้เนี่ยเชคสเปียร์เนี่ยเขียนตัวละครผู้หญิงได้โดดเด่นแล้วก็น่าสนใจมากๆคือเหยื่อส่วนใหญ่ของริชาร์ดเนี่ยถ้าเป็นผู้ชายนะครับทุกคนก็จะ format เดียวกันหมดก็จะแบบตอนแรกก็จะไม่เชื่อหรอกว่าริชาร์ดเป็นคนไม่ดีอะไร แล้วก็สุดท้ายก็จะถูกหลอกล่อจนแบบถ้าเกิดไม่มีนักฆ่ามาฆ่าก็จะถูกจับตัดสินประหารชีวิตไป แต่พอเป็นผู้หญิงเนี่ยเราก็จะเห็นปฏิสัมพันธ์ที่มันน่าสนใจแล้วก็แตกต่างกันไปในตัวละครแต่ละตัว คือริชาร์ดเนี่ยรู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่ได้รับความรักจากผู้หญิงจากเพศตรงข้าม ก็เลยเริ่มต้นวางแผนทำเรื่องเลวร้ายทั้งหมด แต่ว่าสิ่งแรกเนี่ยในแผนการของริชาร์ดคืออะไรทราบไหมครับ คือการจีบสาวแปลกมากเลย สาวในที่นี้ก็คือแอน แอนเนี่ยเป็นภรรยาของลูกชายของกษัตริย์คนก่อน คือริชาร์ดเนี่ยเป็นคนที่ฆ่าทั้งพ่อของเธอ ฆ่าพ่อสามีของเธอ แล้วก็ยังฆ่าสามีเธออีก คือเรียกว่าฆ่าล้างโคตรตระกูลของแอนเลย แต่ว่าแอนเนี่ยเป็นบุตรีของตระกูลที่ใหญ่โตมาก ริชาร์ดก็คาดหวังว่าถ้าแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ได้เนี่ยก็จะสร้างฐานอำนาจให้กับตัวเอง คิดยังไงเนี่ยผู้หญิงก็ไม่น่ายอมถูกไหมครับ ผู้ชายเนี่ยแบบโอ้โหฆ่าล้างโคตรคนรอบตัวฉันขนาดนั้น ซึ่งริชาร์ดเนี่ยก็ต้องใช้วิธีหลอกล่อมากมาย มีตั้งแต่บอกเลยว่าสาเหตุที่ทำเรื่องทั้งหมดเนี่ยเพราะว่าหุยรักเธอตั้งแต่แรกเห็นความสวยงามของเธอแล้วทนไม่ได้ จากนั้นเนี่ยก็มีการเนี่ยเอาดาบเนี่ยมาจ่อคอหอยตัวเองแล้วก็ยื่นส่งให้แอนแล้วก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดแค้นจริงๆก็ปาดคอทำเลยทำเลยทำเลยแอนก็หลงกลนะครับยอมแต่งงานกับริชาร์ดและริชาร์ดเองเนี่ยก็แปลกใจมากนะครับต้องเข้าใจก่อนริชาร์ดเนี่ยรู้สึกว่าไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนมารักตัวเองเลยเนี่ยเป็นคนแรกที่มารักคนที่เขาเนี่ยไปฆ่าล้างโคตรทั้งครอบครัวเธอความรักของแอนเนี่ยก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยในตัวริชาร์ดในทางตรงข้ามเขากลับยิ่งดูถูกผู้หญิงนะครับเขากลับยิ่งรู้สึกว่าผู้หญิงก็เป็นแบบนี้แหละเป็นเพศที่อ่อนแอโลเลเปลี่ยนความรู้สึกง่ายนะครับขนาดประกาศว่าเกลียดเกลียดเกลียดไอ้คนนี้สุดท้ายถ้าเกิดแบบหลอกล่อดีๆก็เปลี่ยนมารักได้นะครับหลังจากริชาร์ดขึ้นเป็นกษัตริย์เนี่ยก็วางยาพิษแล้วก็สังหารแอนทีนี้เป้าหมายถัดมาของริชาร์ดก็คือเจ้าหญิงอลิซาเบธอย่างที่บอกไปแล้วนะครับลูกสาวของราชินีอลิซาเบธเนี่ยถ้าเกิดริชาร์ดเนี่ยได้เธอมาเป็นคู่ครองก็จะยิ่งทำให้ความมั่นคงในบัลลังก์เนี่ยสูงขึ้นมากซึ่งริชาร์ดเนี่ยก็เข้าทางแม่นะครับไปคุยกับตัวราชินีอลิซาเบธอลิซาเบธก็รู้แหละว่าไอ้ไอ้คนเนี้ยที่ฆ่าลูกของนางแล้วก็ฆ่าน้องชายเป็นต้นเหตุของความวุ่นวายชิบหายทั้งหมดนะครับและเป็นตัวอันตรายสุดๆราชินีอลิซาเบธเนี่ยก็ไม่ยอมมีการประกาศด้วยว่าถ้าเกิดริชาร์ดเนี่ยได้เจ้าหญิงอลิซาเบธเป็นภรรยาจริงๆเนี่ยเขาจะไปบอกทุกคนเลยว่าอลิซาเบธเนี่ยไม่ใช่ลูกของกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดคนก่อนจะยอมเสียชื่อเสียงเลยว่าตัวเองนอกใจอะไรไปเพื่อไม่ให้ริชาร์ดเนี่ยได้มีสิทธิ์ในการครองบัลลังก์ริชาร์ดก็ข่มขู่ว่าเลือกเอาว่าจะให้ลูกสาวมีชีวิตอยู่แล้วก็แต่งงานกับตัวเองหรือจะต้องตายกันไปทั้งคู่ฉากเนี้ยมันมันน่าสนใจแล้วก็มันทำงานกับคนดูมากๆเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยริชาร์ดก็ใช้วิธีการคล้ายๆกันในการจีบแอนได้สำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมีความเป็นไปได้มันมีความเป็นไปได้ที่ริชาร์ดเนี่ยจะจีบสำเร็จเหมือนกัน แล้วก็ถ้าเกิดเป็นคนดูในยุคของเชคสเปียร์จริงๆเนี่ยก็จะน่ากลัวขึ้นไปอีกเพราะว่าเจ้าหญิงอลิซาเบธเนี่ยหลังจากที่แต่งงานกับเฮนรี่ที่เจ็ดเนี่ยก็เป็นเหมือนกับตัวต้นกำเนิดของตระกูลทิวดอร์ทั้งหมดนะครับจนมาถึงยุคของของเชคสเปียร์ของพระราชินีอลิซาเบธอีกคนหนึ่งในฉากเนี้ยมันก็คนอังกฤษที่ดูในยุคนั้นเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะหรือประวัติศาสตร์จะเปลี่ยนแปลงไปมันจะมีความรู้สึกถูกคุกคามนะครับถูกคุกคามตัวตนถูกคุกคามในประวัติศาสตร์ตอนจบของฉากนี้มันจะค่อนข้างกำกวมนะครับแล้วแต่ production เลยบาง production เนี่ยก็ทำว่าโอเคราชินีอลิซาเบธยอมแพ้แล้วเนี่ยยังไงก็คงจะต้องส่งมอบเจ้าหญิงให้กับริชาร์ดแน่ๆแต่บาง production เนี่ยก็ทำเหมือนกับว่าราชินีอลิซาเบธเนี่ยแกล้งยอมๆไปก่อนแต่ว่าไปติดต่อกับริชมอนด์ไปติดต่อกับศัตรูของริชาร์ดเบื้องหลังอีกทีหนึ่งตัวละครผู้หญิงคนถัดมาก็คือ Duchess of York หรือว่าแม่ของริชาร์ดเองริชาร์ดเนี่ยเป็นคนที่ฆ่าพี่ชายตัวเองแล้วก็เป็นต้นเหตุให้พี่ชายอีกคนหนึ่งต้องตายเพราะฉะนั้น Duchess เนี่ยก็เลยเกลียดลูกชายคนนี้มากจริงๆคือนางเนี่ยเกลียดมาตั้งแต่เด็กแล้ว Thou comes on earth to make the earth my hell แกเกิดมาบนโลกนี้เพื่อทำให้ชีวิตของฉันเป็นนรก นะครับทางนึงเนี่ยคนดูก็จะเข้าใจว่าทำไมดัชเชสเนี่ยถึงเกลียดลูกคนเล็กได้ขนาดนี้ แต่อีกทางหนึ่งเนี่ยเราก็จะอดคิดไม่ได้นะครับว่าถ้าเกิดแม่ของริชาร์ดเนี่ยแสดงความรักหรือมีความเมตตากว่านี้อีกสักนิดนึงเนี่ยริชาร์ดที่บ่นมาตั้งแต่แรกว่าตั้งแต่เกิดมาเขาไม่เคยได้รับความรักเลยเนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปมากกว่านี้ไหมตัวละครตัวสุดท้ายนะครับเป็นตัวละครที่ผมชอบมากก็คือราชินีคนก่อนราชินีมาร์กาเร็ตมาร์กาเร็ตเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น expository character ต้องอธิบายนิดนึงก็คือละครเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นภาคจบมันเป็นภาคจบของจตุรภาคสงครามดอกกุหลาบเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยที่เข้ามาดูละครเรื่องนี้เป็นครั้งแรกแต่ไม่เคยดูภาคก่อนเลยเนี่ยมันก็จะงงถูกไหมครับว่าใครสู้กันใครฆ่ากันอะไรไปมาร์กาเร็ตเนี่ยคือตัวละครนะครับเป็นเป็นราชินีของกษัตริย์คนก่อนที่ถูกฆ่าในสนามรบที่โผล่เข้ามาเพื่อเหมือนกับสรุปเรื่องราวทั้งหมดว่าไอ้นี่ฆ่าไอ้นั่นไอ้นั่นฆ่าไอ้นี่คนนู้นคนนี้เป็นยังไงธรรมดาตัวละครพวกนี้มันจะค่อนข้างน่าเบื่ออยากจะให้นึกถึงว่าแบบเหมือนเวลาเราดูหนังเรื่อง Star Wars แล้วก็ขึ้นแบบว่าต้นหนังเรื่องใหม่มันก็จะมีแบบ Once upon a time ค่อยๆขึ้นมามาร์กาเร็ตเนี่ยทำหน้าที่แบบเดียวกันเลยคือเป็นตัวสรุปเรื่องราวในภาคก่อนนะแต่สิ่งที่มันดีมากๆแล้วผมคิดว่าเชคสเปียร์ฉลาดมากๆก็คือเขาผสานให้มาร์กาเร็ตเนี่ยมีบทบาทสำคัญมากเลยในละครเรื่องนี้ด้วยก็คือหลังจากที่มาร์กาเร็ตเนี่ยสรุปเรื่องราวทั้งหมดแล้วว่าใครฆ่าใครบ้างเนี่ยมาร์กาเร็ตก็จะสาปแช่งทุกคนคือมาร์กาเร็ตเนี่ยเป็นเจ้าหญิงของตระกูลแลงแคสเตอร์ถูกไหมครับซึ่งตระกูลนี้ถูกยอร์กเนี่ยล้างจนสิ้นฉะนั้นมาร์กาเร็ตเนี่ยจะแค้นทุกคนในละครเรื่องนี้เลยฉะนั้นมาร์กาเร็ตก็จะสาปแช่งทีละคนแกจะต้องตายแกจะต้องตายแบบนี้แกจะต้องตายแบบนี้แล้วก็ในระหว่างละครเนี่ยคำสาปของมาร์กาเร็ตเนี่ยมันก็จะกลายเป็นจริงพอถึงก่อนที่ตัวละครทุกตัวจะตายเนี่ยทุกคนก็จะนึกถึงมาร์กาเร็ตซึ่งผมว่าอะไรแบบนี้มันทำให้ละครมันดูสนุกมันทำให้ละครเนี่ยมันดูเป็นหนึ่งเดียวมันดูกลมกล่อมขึ้นมาในตอนจบของละครเนี่ยอลิซาเบธก็สูญเสียทุกอย่างก่อนหน้านี้สองคนนี้เคยเจอกันมาก่อนนะครับอลิซาเบธเคยเจอกับมาร์กาเร็ตซึ่งตอนนั้นเนี่ยอลิซาเบธเนี่ยยังมีตำแหน่งเป็นพระราชินีกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดก็ยังไม่ตายและอลิซาเบธเนี่ยก็จะเหมือนกับดูถูกเหยียดหยามมาร์กาเร็ตมากๆแต่พอตอนนี้เนี่ยอลิซาเบธก็ขอร้องมาร์กาเร็ตเลยว่าช่วยสอนฉันทีเถอะว่าจะสาปแช่งคนยังไงถึงจะศักดิ์สิทธิ์เหมือนคำพูดเธอบ้างมาร์กาเร็ตก็ลังเลพักหนึ่งแล้วก็พูดว่า Thy woes will make them sharp and pierce like mine จงเจ็บปวดให้มากแล้วความเจ็บปวดของเจ้าจะไปส่งเสริมคำสาปแช่งทิ่มตำอีกฝ่ายผู้ชายในเรื่องนี้ก็จะเข่นฆ่าหลอกลวงกันแต่อย่างน้อยผู้หญิงเนี่ยก็มีความรู้สึกร่วมกันในความเจ็บปวดแล้วก็เห็นอกเห็นใจกันทีนี้ประโยคเด็ดจากละครนะครับจริงๆก็ว่ากันไปหลายประโยคแล้วแต่ว่าอีกประโยคนึงแล้วกันนะครับตัวละครเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดนะครับน่าจะเป็นตัวละครเด็กของเชคสเปียร์ที่มีบทเยอะที่สุดเลยในละครเชคสเปียร์เนี่ยไม่ค่อยมีเด็กเท่าไหร่เพราะนักแสดงเด็กก็คงเหมือนปัจจุบันแหละเนาะเล่นยากแบบควบคุมยากแต่ว่าตัวเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็ถือว่ามีบทค่อนข้างเยอะนะครับก่อนที่เจ้าชายเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะถูกส่งไปหอคอยลอนดอนเนี่ยตอนนั้นพระองค์ก็รู้แล้วว่าน่าจะไม่รอดพูดมาประโยคนึงคือหอคอยลอนดอนเนี่ยคนก็เชื่อว่าคนที่สร้างเนี่ยก็คือจูเลียสซีซ่าเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดก็คำนึงถึงจูเลียสซีซ่านะครับแล้วก็พูดว่า that Julius Caesar was a famous man with what his valor did enrich his wit set down to make his valor live Death makes no conquest of this conqueror for now he lives in fame though not in life จูเลียสซีซ่าผู้โด่งดัง วีรกรรมของท่านก่อเกิดภูมิปัญญา ภูมิปัญญาของท่านจุดวีรกรรมให้รุ่งโรจน์ ความตายก็พิชิตผู้พิชิตไม่ได้ แม้ไร้ลมหายใจท่านก็ยังถูกกล่าวขาน คำพูดของเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดคือต้องการสื่อไปถึงริชาร์ดแหละว่าทำอะไรคิดให้ดีนะครับ ชื่อเสียงเนี่ยมันถ้าเกิดทำไม่ดีเนี่ยมันก็จะเน่าเหม็นแล้วก็เสียไปในอนาคตข้างหน้าเหมือนกัน ทีนี้เราจะมาพูดถึงภาพยนตร์แล้วก็ละครดัดแปลงบ้าง จริงๆแล้วริชาร์ดที่สามเนี่ยเป็นบทละครที่ดังถูกเอามาทำเป็นภาพยนตร์บ่อยมาก แต่ผมไม่ค่อยได้ดูนะครับ มันด้วยความบังเอิญจังหวะมันไม่ค่อยตรงกันนะก็เลยไม่ค่อยมีโอกาสได้ดูเลย อยากจะพูดถึงละครที่เป็นภาพจำของคนส่วนใหญ่ก่อนก็แล้วกัน ในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ เนี่ยนักแสดงแอนโทนีเชียเนี่ยรับบทเป็นริชาร์ด ซึ่งในบทละครเรื่องนี้เนี่ยริชาร์ดเนี่ยมักจะถูกเอาไปเปรียบเทียบกับแมงมุม เพราะว่าเป็นสัตว์ที่มีพิษ เป็นสัตว์ที่ชักใยหลอกล่อเหยื่อเหมือนกัน เนื่องจากริชาร์ดเนี่ยเป็นคนพิการถูกไหมครับ หลังค่อมหลังงออะไร ในเรื่องนี้เชียร์เขาก็จะถือเหมือนกับเป็นไม้ค้ำยันสองข้างนะครับ ถือสองมือแล้วก็พอไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะใช้ไม้ค้ำยัน ในทางหนึ่งเนี่ยก็เหมือนกับคนพิการ แต่ในอีกทางหนึ่งเนี่ยเขาก็จะแบบเก่งมาก คือเหมือนกายกรรมเลย คือบางทีเนี่ยใช้ไม้ค้ำเนี่ยกระโดดจากฝั่งหนึ่งของเวทีบินไปอีกฝั่งหนึ่งได้ แล้วพอไม้ค้ำมันมีสองด้าน มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยดูเหมือนกับเป็นแมลงอะไรสักอย่างหนึ่ง คือมีหกแขนจริงๆก็เป็นการตีความที่ดังมาก เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่นักประวัติศาสตร์เนี่ยถกเถียงกันมาตลอด คือสรุปริชาร์ดเนี่ยพิการจริงหรือเปล่า ถึงเจ้าตัวจะพิการแต่ว่าเป็นกษัตริย์นักรบขนาดนั้นเนี่ยจะพิการมากมันก็แปลกๆ เพราะฉะนั้นการตีความแบบนี้มันก็เลยเหมือนกับผสมผสานเอาความพิการกับความเป็นนักรบเนี่ยเข้ามาอยู่ในตัวคนเดียวกันได้ ซึ่งมันก็เป็นภาพจำของหลายคนเลย เวอร์ชั่นถัดมานะครับเป็นภาพยนตร์บ้างนะครับอัลปาชิโนกำกับ แล้วก็เล่นเป็นริชาร์ดเองด้วย แล้วก็มีวิโนนาไรเดอร์นะครับมาเล่นเป็นแอนในหนังชื่อ Looking for Richard หนังปี หนึ่งเก้าเก้าหก ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่แปลกนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ละครนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นกึ่งสารคดี ก็คืออัลปาชิโนเนี่ยเหมือนกับไปตามสัมภาษณ์ผู้กำกับละครคนนู้นคนนี้ว่าในปัจจุบันเนี่ยคนคิดยังไงกับเชคสเปียร์ ยังมีการเล่นละครเชคสเปียร์กันอยู่หรือเปล่า โดยเฉพาะละครเรื่องริชาร์ดที่สาม ขณะเดียวกันเนี่ยก็ตัดไปเป็นฉากในละครที่ตัวเองเล่นด้วย ผมไม่เคยดูแต่ว่าอยากดูมากๆ คืออยากรู้ว่าทำไมต้องทำออกมาเป็นสารคดีแบบนั้นนะ อีกเวอร์ชันหนึ่งที่ออกมาในเวลาใกล้เคียงกันเลย ก็คือริชาร์ดที่สามนะครับของเซอร์เอียนแมคคาเลนกันดาฟนี่แหละเล่นเป็นริชาร์ด เวอร์ชันแบบนี้ดารามันจะดังเยอะนะครับ ก็จะมีแม็กกี้สมิธนะครับแม็กกอนาเกาเนี่ยมาเล่นเป็นดัชเชสแม่ของริชาร์ดสองคนนี้เนี่ยจริงๆอายุห่างกันแค่ห้าปี ก็คือแม็กกี้สมิธเนี่ยจะอายุมากกว่าแค่ห้าปี แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องมาเล่นเป็นแม่ของเซอร์เอียน ก็จะมีเอนเนตเบนนิงนะครับมาเล่นเป็นราชินีอลิซาเบธซึ่งราชินีอลิซาเบธเนี่ยก็จะมีลูกชายใช่ไหมครับที่ถูกริชาร์ดเนี่ยจับไปประหารชีวิตหนึ่งในลูกชายของราชินีเนี่ยก็คือไอออนแมนนะครับโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์เวอร์ชันนี้ผมเคยดูนะครับแต่ว่าเคยดูตั้งแต่ค่อนข้างเด็กมากก็เลยดูไม่ค่อยรู้เรื่อง แล้วก็ดูไม่จบซึ่งก็รู้สึกเสียดายเหมือนกัน อยากกลับไปดูอีกครั้ง ทีนี้เวอร์ชันที่อยากเล่าถึงที่สุดนะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับบทละครเชคสเปียร์โดยตรงเสียทีเดียว แต่เป็นหนัง เพิ่งออกมาปีที่แล้วนี่เองชื่อ The Lost King ในหนังเรื่องนี้เนี่ย setting จะอยู่ในยุคปัจจุบันนะครับแซลลี่ฮอว์กินเนี่ยเล่นเป็นแม่บ้านคนหนึ่งที่เหมือนกับชีวิตก็วุ่นวายตกต่ำแล้วอยู่ดีๆเธอก็ฝันเห็นผีของริชาร์ดที่ สาม เข้ามาคุยกับเธอเข้ามามาเหมือนกับปลอบประโลมแล้วก็แซลลี่ฮอว์กินเนี่ยก็เริ่มตั้งคำถามแล้วว่าเอ๊ะตกลงริชาร์ดที่สามเนี่ยเป็นคนไม่ดีจริงหรือเปล่าเธอก็เลยไปเข้าร่วมในสมาคมผู้นิยมริชาร์ดในสมาคมเนี่ยคนก็พยายามพิสูจน์ว่าริชาร์ดที่สามตัวจริงเนี่ยไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรขนาดนั้นต้องบอกก่อนว่าหลังจากยุคของริชาร์ดที่สามเนี่ยพอเข้ายุคของเฮนรี่ที่เจ็ดแล้วเนี่ยเรียกว่าราชวงศ์อังกฤษเนี่ยก็แทบจะสืบเนื่องมาจนถึงในยุคปัจจุบันยุควินเซอร์ยุคอะไรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยกษัตริย์เฮนรี่ที่เจ็ดเนี่ยสังหารริชาร์ดที่สามกลางสนามรบได้เนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นตำนานการก่อตั้งประเทศก่อตั้งราชวงศ์นั่นแหละมันก็เลยทำให้ริชาร์ดที่สามเนี่ยถูกนำมาพูดเปรียบเทียบว่าเหมือนกับเป็นปีศาจเป็นราชาไม่ดีเป็นคนแย่อย่างงู้นอย่างนี้ซึ่งพอในยุคปัจจุบันเนี่ยคนก็เริ่มกลับไปตั้งคำถามแล้วเอ๊ะมันจริงหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นแค่การโฆษณาชวนเชื่อที่เสริมขึ้นมามันมีหลักฐานว่าในยุคริชาร์ดที่สามเนี่ยมันก็มีการสร้างแท่นพิมพ์ขึ้นมากมายในประเทศอังกฤษก็มีการเหมือนกับช่วยเสริมช่วยเผยแพร่ความรู้นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวตัวนางเอกของเรื่องนี้แซลลี่ฮอว์กินเนี่ยก็ได้ค้นพบสุสานแล้วก็หลุมฝังศพของริชาร์ดที่สามที่หายสาบสูญไปในประวัติศาสตร์ด้วยนะครับเป็นเรื่องที่สร้างจากเรื่องจริงนะครับแล้วก็น่าสนใจมากก็ถ้ามีโอกาสก็อยากให้เราได้มีไปดูกันเพราะว่าหนึ่งก็คือหนังริชาร์ดที่สามมันหาดูยากนะครับอย่างน้อยดูเวอร์ชันนี้ไปก่อนนะครับแล้วมันก็ช่วยเตือนให้เราตั้งคำถามถึงสิ่งที่เรียกว่าประวัติศาสตร์ว่ามันคืออะไรกันแน่เท่านี้นะครับกับบทละครเรื่องริชาร์ดที่สามถ้าเกิดสนใจคอนเทนต์อะไรดีๆประมาณนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยขอบคุณครับ